เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ กลับเข้าสู่รายการ SeriousBasket อีกแล้วนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนเลยว่าห่างหายกันไปนานแสนนานจริงๆ กับการทำพอดแคสต์ออกมาเล่าเรื่องราวต่างๆ ก็ไม่ใช่เหตุผลใดเลยนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยจะว่างจริงๆ ใครที่ติดตามเพจเนี่ยก็จะรู้ดีว่าปกติแล้วเนี่ยผมจะมีคอนเทนต์ทำออกมาเนี่ยมีบทความวิเคราะห์มีอะไรต่างๆมากมายที่มันจะเป็นบทความยาวๆให้อ่านกัน แต่ช่วงนี้เนี่ยหายไปหมดเลยครับ ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปคือมันไม่ว่างจริงๆ โอเค เมื่อเกริ่นนำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าผมมีเพจเนี่ยเข้าไปดูที่เพจ NBA SeriousBasket ด้วยนะครับ พิมพ์ตามนี้ไปเลย NBA SeriousBasket นะครับผม แล้วเราก็จะไม่เสียเวลาละ เดี๋ยวไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้ก็ตามชื่อปกคลิปเลยครับว่าถ้าคุณสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรแล้วเนี่ย คุณจะยังมีโอกาสไหมที่จะเป็นนักบาส NBA คำตอบนั้นเนี่ยผมขอตอบเลยว่า แน่นอนครับ คุณยังมีโอกาส และคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากทำออกมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ที่สูงไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรแต่มีฝันอันยิ่งใหญ่ที่อยากจะเป็นนักบาสอาชีพ หรือนักบาส NBA ถ้าเรามีความพยายามมากพอ แล้วก็ทำมันออกมาให้ดีเนี่ยผมเชื่อว่าผลลัพธ์เนี่ยมันคงจะตอบแทนเราในสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับ อีกเรื่องนึงก่อนจะไปเข้าเนื้อหากันจริงๆนะครับ คือในคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะเอาผู้เล่นนะครับ ในฤดูกาลนี้และก็ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยที่ส่วนสูงอยู่ราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนเอามาพูดแนะนำประวัติ รวมถึงการทำรายได้ของเขาใน NBA ด้วย ก็เพื่อเป็นไกด์ไลน์คร่าวๆสำหรับคนที่สนใจ ถ้าเราพร้อมกันแล้ว หยิบขนม หยิบน้ำ และตามเข้าไปฟังเนื้อหากันเลยดีกว่า เริ่มต้นกันด้วยผู้เล่นคนแรกอย่างคริส ซิโอซา อดีต point guard เบอร์สี่ของทีมบรุกลินเน็ต ที่เขาเนี่ยมีส่วนสูงอยู่ที่ ห้าฟุตสิบเอ็ด นิ้ว ถ้าตีเป็นเซนติเมตรแล้วก็ราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม ก่อนอื่นก่อนใดเลยเนี่ยต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยแม้เจ้าตัวจะถูกดันลงไปเล่นใน G League แล้วก็ตาม แต่ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็ได้โอกาสเล่นให้กับ NBA โดยทีมที่เขาเล่นนั้นก็คือทีม Nets เขาไม่ได้ถูกดราฟเข้ามาใน NBA แต่ก็มีความพยายามอย่างเต็มที่จนได้ไปเข้าตาทีมใน NBA โดยทีมล่าสุดที่ได้ให้โอกาสเขาก็คือทีม Nets ที่เสนอ two-way contract ให้เขาก่อนที่จะโยนเขาลงไปใน Long Island Nets ทีมใน G League อีกหนึ่งครั้ง เงินเดือนของเขาที่ได้รับสัญญามาในตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ราวๆ สี่แสนห้าหมื่น เหรียญต่อปี มาต่อกันด้วยผู้เล่นคนที่สอง อย่าง ดีเจ ออกัสติน ตำแหน่ง point guard ของ Milwaukee Bucks ที่มาพร้อมส่วนสูง ห้าฟุตสิบเอ็ด นิ้วอีกเช่นกัน กับน้ำหนัก แปดสิบเอ็ดจุดหก กิโลกรัม ชื่อนี้เนี่ยถ้าใครตาม NBA มาสักพักแล้วก็คงได้ยินชื่อนี้กันมาบ้าง คือตัวเขานั้นเนี่ยถูก draft เข้ามาในลีกเมื่อปี สองพันแปด โดยทีมที่เลือกเขาในตอนนั้นก็คือ Charlotte Bobcats ซึ่งในตอนนี้ก็คือ Charlotte Hornets นั่นแหละครับ โดยผลงานที่เขาสร้างไว้ใน NBA ก็คือการติดทีม rookie ทีม สอง เมื่อปี สองพันเก้า และในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ยินชื่อเสียงของเขาเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธสำคัญของทีม Orlando Magic ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยมีรายได้ที่ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว สำหรับผู้เล่นที่ผมเลือกมาในตอนนี้นะครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยตอนนี้เนี่ยถือสัญญาอยู่ที่มูลค่า หกจุดเจ็ด ล้านเหรียญต่อปี ต่อกันด้วยผู้เล่นคนที่สามอย่างโจเซ่จวนบาเรีย หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ เจเจ บาเรียนั่นแหละครับ เขาสูงเพียง ห้าฟุตสิบ นิ้ว ราวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรเพียงเท่านั้น กับน้ำหนัก แปดสิบสอง กิโลกรัม เขาเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่ได้ถูก draft เข้า NBA แต่ผลงานเนี่ยก็เป็นที่น่าพอใจจนได้ไปร่วมงานกับทีม Dallas Mavericks ก่อนที่จะโยกย้ายไปเล่นให้กับทีม Timberwolves แล้วก็วนกลับมาที่ทีม Mavericks อีกหนึ่งครั้ง โดยในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเซ็นสัญญาใหม่กับทีม Mavericks อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่ เก้า วันถัดมาเนี่ยจะถูกเคลียร์ออกจากทีม แต่มูลค่าสัญญาที่เขาเซ็นล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ สองจุดห้า ล้านเหรียญต่อปี รวมสินทรัพย์ทั้งหมดที่เจ้าตัวกวาดไปได้จาก NBA เนี่ยมีมูลค่ามากถึง สี่สิบสี่ ล้านเหรียญจากการเล่นกว่า สิบสาม ฤดูกาลใน NBA ก็ถือว่า เจเจ บาริยาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีส่วนสูงที่น้อยนะครับ ไม่ได้สูงมาก แต่สามารถสร้างรายได้ใน NBA ที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผม ตามมาด้วยจอร์แดน แม็กล็อกลิน พร้อมกับส่วนสูง ห้าฟุตสิบเอ็ด นิ้ว หนัก แปดสิบสี่ กิโลกรัม เขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้เข้ามาในการ draft เช่นกันนะครับ สังเกตเห็นได้ว่าผู้เล่นที่ส่วนสูงเนี่ยไม่ค่อยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยมักจะไม่ค่อยได้โอกาสในการ draft เข้ามาในเล่นใน NBA สักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นฤดูกาลแรกที่เขาได้โอกาสให้เล่นกับ Timberwolves ซึ่งผลงานก็ทำค่อนข้างได้ดีพอสมควรนะครับ เขาได้เล่นในเกมของ Timberwolves เนี่ยไปถึง สามสิบ เกมด้วยกันในฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็ได้เป็นตัวจริงถึง สอง เกมนะครับ ซึ่งรายได้เฉลี่ยของเขาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ เอ่อ สี่แสนห้าหมื่น เหรียญต่อปี เทรมอน วอเตอร์ เขามีส่วนสูงเพียง ห้าฟุตสิบ นิ้วอีกหนึ่งคน หนัก เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม ในรายชื่อที่ผมเนี่ยได้เอามานะครับ เขาเป็นหนึ่งคนที่ได้รับการ draft โดยเขาเนี่ยเข้ามาใน draft รอบสอง อันดับที่ ห้าสิบเอ็ด ซึ่ง บอสตันเซลติก เนี่ยเป็นคน draft ตัวเขาไป ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเองก็ได้รับเงินเดือนอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น เหรียญต่อปีอีกเช่นกัน ก็มาถึงผู้เล่นคนสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะครับ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่ยังมีความฝัน แต่คิดว่าอุปสรรคเนี่ยมันคือเรื่องความสูงสำหรับการเล่นบาสในปัจจุบันนะครับ ซึ่งผู้เล่นคนสุดท้ายเนี่ยคือ คริส เคลมอน นะครับ ที่เขามาพร้อมกับส่วนสูงเพียง ห้าฟุตเก้า นิ้วเท่านั้น ราวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสอง กิโลกรัม เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่ได้ถูก draft เข้ามาใน NBA แต่เขาเนี่ยก็ได้โชว์ฝีมือจนได้รับโอกาสให้เล่นกับทีม Rockets ในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งคะแนนเฉลี่ยของเจ้าตัวในฤดูกาลที่แล้วนะครับ อยู่ที่ สี่จุดเก้า แต้มต่อเกม แน่นอนครับว่าในช่วง pre-season เนี่ยเขาก็ได้โผล่ออกมาเล่นให้กับ Rockets อีกหนึ่งครั้ง แต่ว่าในแมตช์ที่เจอกับทีมสเปอร์เนี่ย เจ้าตัวก็ได้รับบาดเจ็บจนต้องนั่งวีลแชร์ออกจากสนามไป ถือเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับเจ้าตัวเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยได้รับโอกาสให้ลงเล่นมากขึ้น รวมถึงได้ข้อเสนอใหม่ๆเข้ามาเพิ่ม แต่ว่าก็ต้องมาบาดเจ็บไปเสียก่อน ก็หวังว่าเจ้าตัวเนี่ยจะกลับมาได้ภายในเร็ววัน แล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ได้ drop ลงไปนะครับ โดยมูลค่าล่าสุดที่เจ้าตัวได้ถือครองนั้นเนี่ยอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญต่อปี ก็ถือว่าไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นก้าวเริ่มต้นที่ดี เพราะว่าเจ้าตัวเองเนี่ยเพิ่งจะได้เข้ามาเล่นในลีก NBA เข้าสู่ปีที่สอง ซึ่งถ้าจะนับจริงๆเนี่ยยังไม่ครบปีเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ได้สัญญาใหม่ไปแล้วนะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเจ้าตัวเนี่ยหายกลับมาแล้วฟอร์มจะเป็นยังไงสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ขอเอามาคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ จริงๆมีผู้เล่นอีกหลายคนที่ส่วนสูงเนี่ยไม่ได้สูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร แต่ว่าผมไม่ได้ยกมาพูด เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อยู่ในฤดูกาลไม่ได้โผล่ใน NBA หรือว่าหลุดออกไปจาก NBA แล้วอย่าง อิซิเย่โทมัสเนี่ยก็คือเขายังอยู่ในช่วงที่เป็นไม่มีทีมเล่นในตอนนี้นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่ามีฝีมือที่สุดยอด แต่ก็ไม่ได้หยิบยกมาพูดเพราะว่าผมอยากจะแสดงให้มันเห็นถึงเรื่องของส่วนสูงของผู้เล่นที่อยู่ใน NBA ณ ตอนนี้นะครับ หรือว่าฤดูกาลที่ผ่านมาไม่เกินนี้ ก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนที่มีเป้าว่าอยากจะเล่นบาสในลีกอาชีพ หรืออยากจะเล่นบาสใน NBA ก็อยากจะบอกว่าให้ตั้งเป้าไว้สูงๆไว้ครับ แล้วก็พยายามให้มากพอสักวันเนี่ยความฝันของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นจริง หรือแม้มันไม่เป็นจริงเนี่ยแน่นอนครับว่าเราอ่ะน่าจะก้าวหน้ามากขึ้นอยู่แล้ว สำหรับใครที่ฟังพอดแคสต์นี้แล้วรู้สึกชอบ รู้สึกอยากติดตาม SeriousBasket เนี่ย ช่องทางการติดตามของ SeriousBasket ในตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่ สอง ช่องทางนะครับ มีทั้งช่องทางใน YouTube แล้วก็ช่องทางใน Facebook ซึ่งแน่นอนครับว่าใน Facebook เนี่ยผมจะอัปเดตอะไรได้ไวกว่าอยู่แล้ว ใน YouTube เนี่ยนานๆครั้งเนี่ยผมอาจจะมาทำคลิปทีนึง ซึ่งคลิปเนี่ยก็อาจจะสั้นเท่านี้แหละครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อมันกระชับแล้วก็เข้าใจง่าย ผมก็จะรวบรัดตัดตอนมาให้แบบนี้แหละครับ สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ถ้าดูแล้วชอบใจเนี่ยอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ตัวผมเนี่ยคงต้องขอลาไปเพียงแต่เท่านี้แหละครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปของ SeriousBasket คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ